สุดอลังการ ชุดประจำชาติไทยในการประกวด Miss Grand International 2020 ในรอบชุดประจำชาติ ชุดประจำชาติไทยติด 1 ใน 10 ชุดประจำชาติยอดเยี่ยม ด้วยน้ำ พัชรพร จันทรประดิษฐ์ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2020 ขึ้นอวดความงามวิถีไทยในชุดตลาดน้ำดำเนินสะดวก สำหรับมิสแกรนด์ลาวมาในชุดปลากัดที่กำลังเป็น Talk of the Town สาวงามประเทศใดจะได้ครองตำแหน่งชุดประจำชาติยอดเยี่ยม เรามาลุ้นและร่วมโหวตกันผ่านทาง Facebook Miss Grand International โดยจะประกาศผลวันที่ 27 มีนาคม 2564 เวลา 19.00 น.ค่ะ คุณผู้ชมที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ